वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนเมษายนปี 2566 เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ทุกคนได้รู้รสชาติของความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ไม่มีใครที่ไม่เคยทุกข์ แต่ทำอย่างไรที่เราจะพ้นจากความทุกข์ได้ จงอดทน จงควบคุม แล้วสร้างพลังบวกไว้กับตัวเอง แล้วก้าวผ่านไปให้ได้ แม้จะเจ็บปวด แม้จะทรมาน ก็ให้อดทนค่ะ เราจะเริ่มต้นการทำนายวันอังคารนะคะ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ แต่บางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ มันไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้หรือจากที่เราคิดไว้ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง หรือจะได้พบเจอคนที่อยู่ทางไกล มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ หรือแม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ มีศัตรูแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน คนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้ว อาจจะมาพบเจอแล้วสร้างความทุกข์กลุ้มเป็นกังวลให้ เรื่องราวต่างๆจะสามารถแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นไปได้ เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ความรักครอบครัวความสุข จะได้กับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ส่วนคนมีโชคคู่ก็จะได้โชคจากคนที่คุณรัก แต่ความกลุ้มความทุกข์ความเป็นกังวลก็ยังคงมีอยู่ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวารจะนำความสุขมาให้ค่ะ จะได้โชคจากลูกจากบุตรจากบริวาร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภค่ะ งานก็ยังคงเหนื่อย ยังคงต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ แม้จะยุ่งวุ่นวาย แต่คุณก็ยังจัดแจงจัดการไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนเมษายน สิ่งที่จะต้องได้พบเจอ เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรัก ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานนั้น ยังคงเหนื่อย ยังคงต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค แต่คุณก็จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แต่ยังดีในช่วงเดือนนี้คนวันอังคารยังมีโชคลาภให้ดูชุ่มฉ่ำหัวใจ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพระวังความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ